ก่อนอื่นขอสวัสดีครับผมพบกับผมนะครับผม EP ที่ 6 ครับผมผมพามาชมเหรียญเสมาปี 89 หลวงพ่อรวย อคฺคสาโรครับจังหวัดระยองวัดมาบตาพุดครับผมตัวนี้เป็นเหรียญเสมาครับผมเป็นเหรียญเสมาเนื้อตัวนี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับผม หน้ากากนวะลงยาจีวรครับ เป็นเหรียญเสมาครับ ตัวนี้เป็นเหรียญเสมา ที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์ครับผมวัดมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับผมพระปี66ครับ ตัวนี้เป็นเหรียญเสมาครับเป็นเนื้ออัลปาก้าครับผม เป็นหน้ากากนวะลงยาจีวรเหรียญเสมาสวยๆครับ เป็นเหรียญที่สวยจริงๆครับเหรียญนี้ครับผม เป็นเหรียญเสมานะครับผม หน้าหลวงปู่คมมากเหรียญเสมาครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับผมตัวนี้เป็นเสมาครับเป็นเสมา89ด้วยครับ เนื้อต่อมาครับผมพามาชมต่อนะครับตัวนี้เป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงตัวนี้ต่อ9รอบ ต่อ9รอบเนื้อทองแดงต่อ9รอบครับผม เหรียญสวยๆครับผม ต่อโค้ดพิเศษด้วยครับ ต่อโค้ดพิเศษด้วย ตอกรวยครับตัวนี้ตอกรวย ยัน5ครับเป็นยันยอดนิยมครับเหรียญเสมา เหรียญเสมาเนื้อทองแดงต่อ9รอบสวยๆครับน่าเก็บน่าสะสมครับเสมา89นะครับผมที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์ครับผมวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองครับผม ต่อมาผมพามาชมเนื้อทองแดงผิวไฟครับ เป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงไหม ทองแดงผมว่า เลขโค้ด600ด้วยนะครับผม ตอกพิเศษครับตัวนี้ตอกพิเศษเหมือนกัน เป็นเนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดงลงยาจีวรครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับ สวยมาก สวยจริงสวยจังครับสวยจริงๆสวยมาก เข้มๆครับผม เสมาเป็นเหรียญเสมา น่าเก็บน่าสะสมครับมีกลุ่มรองรับชัดเจนครับ พระอนาคตอีกรุ่นนะครับผม พระอนาคตไกลอีกรุ่นนะครับ ต่อมาผมพามาชมเหรียญ เจริญพร เจริญพรขอบป้องอ้อยครับ ขอบป้องอ้อย ของหลวงพ่อรวย เหรียญเจริญพรขอบป้องอ้อย ออบ ป้องอ้อยครับเหรียญเจริญพรครับผม เจริญพรล่างต่อ9รอบ หลวงพ่อรวยอคฺคสาโร เหรียญสวยๆมาพร้อมกับยัน5เลขโค้ด80เลข2หลักครับตอกพิเศษชัดเจนเนื้อทองแดงสร้างกุฏิสงฆ์ครับผมตัวนี้สร้างกุฏิสงฆ์เหมือนกันเป็นที่ระลึกเหมือนกันครับผม ที่ระลึกสร้างรุ่นสร้างกุฏิสงฆ์ครับผมเป็นเจริญพรครับ เนื้อต่อมาเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันครับผม แต่ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงโอ้โหรุ่งลุงผิวรุ่งลุงครับผมมาพร้อมเลขโค้ด129ครับผม เหรียญสวยไหมครับเหรียญสวยไหม สวยครับ เหรียญสวยงามมากครับสร้างกุฏิสงฆ์ครับเป็นอีกรุ่นนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับผม เหรียญสวยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเพื่อทำคลิป พระสวยๆให้ดูนะครับผม